พาดูโกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์ครับ มี Altis ครับ มี Camry ครับ ทั้งแบบเบนซินล้วนและแบบไฮบริดจอดอยู่ประมาณเกือบ 20 คันน่ะผ่อนเริ่มต้น 6,300นะครับ มีทั้งตัวท็อปตัวรองยิ่งอย่างคันนี้เบาะดำคอนโซลดำปี 20 ผ่อน 8,500 ครับ หรือจะเป็นแบบนี้ตัวไฮบริดนะครับ ตัวไฮบริดปี 21 เลย ใครสนใจ Camry ครับ สนใจ Altis นะ มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะครับ ปีตั้งแต่19 จนถึง 22 ใครสนใจ Altis สนใจ Camry สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์ครับ ใครสนใจ Camry ครับ สนใจ Altis ครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาดูกันเนาะ มี Altis ครับตั้งแต่ปี 19 ครับ จนถึงประมาณสัก 21 นะ Altis มีปี 19 ถึง 21 ครับ และ Camry นะครับโซนนี้นะจะมี Camry ตั้งแต่ปี 19 เหมือนกัน 19 ถึงประมาณ 22 นะ 19 ถึง 22 นะครับ ใครสนใจ Altis ครับ สนใจ Camry ครับ คลิปนี้คุณดูครบจบแน่นอน ผมอยู่ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์นะครับ โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะ คันที่ยังปรับสภาพไม่เสร็จ หรือเพิ่งแลกรับนะครับ ก็จะเอามาไว้ตรงนี้แหละนะครับ รอปรับสภาพ รอเก็บงานให้ครบครับ ใครรอ Camry ใครรอ Altis นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 300,000 กว่าบาทนะ ตอนนี้เรามี Altis ครับ เข้ามาล็อตใหญ่อะนะ เข้ามา 9 คัน ติดจองไปแล้ว 5 นะครับ ว่างประมาณ 4 คันสุดท้าย แต่เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับ ประมาณสัก 2 คันนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ จะมีรถเข้ามาใหม่นะ คลิปนี้นะครับ แจ้งก่อนเลย จะมีเข้าใหม่ มี GR Sport สีดำนะ 1.8 GR Sport สีดำปี 21 ครับ มี ปี 20 ครับ 1.8 Hybrid Mid สีขาวมุกครับนะแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของพวก 1.6 รุ่น G ปี 19 แต่เป็นโฉมนิวนะ จะมีไมล์ 40,000 โลเข้ามาอีก 2 คันนะขึ้นรูปขึ้นรายละเอียดให้ดูตรงนี้นะครับ คลิปนี้ใครดูนะครับ รถยังไม่เข้านะ แต่เดี๋ยวขึ้นรูปดิบๆเดิมๆให้ดูก่อน แต่รถยังไม่เข้าร้านนะ ใครสนใจคุณทักมาได้ครับ อยากได้โฉมนิวไมล์ 40,000 มี 2 คันนะ แล้วก็มี GR Sport ปี 21 ครับ มีในส่วนของ 1.8 Sport ก็จะมีนะ ปีประมาณ 21 22 นี่แหละ แล้วก็จะมี 1.8 มิดครับ สีขาวมุกนะ มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้พี่ๆครบแล้ว ใครสนใจนะครับ รุ่นไหนคันไหนจองก่อนได้นะครับ เพราะว่าถ้ารถเข้ามาแล้วมันก็จะไปไวเนาะ 065 951 3374 ครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรง เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย หรือ Line ครับ @pek152 Line ID นี้เบอร์โทรนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรง ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองครับ มารับชมกันต่อนะครับ ดูคันแรกกันก่อนเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาประมาณสัก2-3 วันนะ 7356 ครับ Camry 2.5 Hybrid Premium อันนี้ท็อปสุดเลย ป้ายแดง 1,799,000 ตีไป1.8 ล้านตอนนี้ครับ ราคาเพียงแค่ 939,000 เป็นปี 19 ครับ จดปี 20 ได้สีขาวมุกครับ รถหน่วยงานสภาพกริบมากนะ คันนี้แลกรับสวยมากนะ ผมบอกเลยนะครับ ฟังก์ชันครบครับ มีแอร์เป่าลมหลังด้านคู่หน้านะครับ มีตัว control ทางด้านหลังนะ เบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้ง 4 ตัวนะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวอื่นเนาะของ Camry เนี่ยหรือ Accord ก็ตามเบาะไฟฟ้ามันปรับได้แค่คู่หน้าใช่ไหมอันนี้นะครับมันปรับด้านหลังให้ได้ด้วยนะครับมันปรับด้านหลังได้ด้วยนะ นั่งสบายนะครับ แล้วก็มีแอร์เป่าลมหลังอ่ะนะมีตัว control ให้ฟังก์ชันครบครับ ได้ตัวท็อปมี navi ราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งอ่ะปี 19 ผลิตปลายปีจด 20 ครับ คันนี้ไมล์แค่ 83,000 ย้ำนะ ไมล์แค่ 83,000 ครับ ราคา 939,000 คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 กว่าๆนะประมาณ 15,000 กว่าๆ 16,000 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ 15,000 16,000 นะครับนี่เบาะแน่นตึงมากเบาะคนขับเขาเอาไปเก็บงานนะครับเอาไปเก็บงานนะไปหนุนปีกเบาะให้นะทุกคันนะส่วนใหญ่อันนี้ก็ข้างหน้าเบาะมันก็จะมีทรุดบ้างนะครับแต่เราเก็บงานให้นะปรับสภาพเป็นพร้อมใช้ครับมีตัวรถให้ที่บอกไปเนี่ยตัว control นะครับมันเอนเบาะได้นะตรงเนี้ยนะมันเอนได้นะครับแล้วก็มีตัว control ทั้งหมดเลยนะคุณได้ตัวท็อปครับในราคาแค่ 900,000 ต้นๆนะจากป้ายแดงมา1.8 ล้านคุ้มเลย สีขาวมุกหายากด้วยสนใจทักมา 0659513374 ครับมาดูคันต่อไปคันต่อไปขอดูเป็น Camry คันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปอัลติสกันบ้างนะครับคันนี้เป็นปี 21 ปลายปีจด 22 ครับ 2.5 สปอร์ตคันนี้ราคาดีน่าใช้นะป้ายแดง1,475,000นะคันนี้ทะเบียน 9414 นะครับไมล์ประมาณ110,000ประมาณเนี้ยไมล์แสนต้นนะผมจำได้นะครับสีดำครับ 2.5 สปอร์ตครับตัวหน้า minor change ปี 21 ปลายปีจด 22 ไมล์119,000นะไมล์119,000นะราคาแค่ 879 เองคุณนะ879 ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000 ประมาณนี้ 14,000 กว่าๆนะครับเผื่อใครสนใจนะตัวเบนซินล้วนครับ 2.5 สปอร์ตนะฟังก์ชันก็ถือว่าโอเคนะแค่ไม่มีในส่วนของตัว Memory Seat นะที่เขาลดนะเขาลดฟังก์ชัน Memory Seat ให้ที่เหลือก็คล้ายๆกันมี cruise control ให้เหมือนกันครับ push start แล้วเรียบร้อยมีจอมีกล้องครับแอร์ปรับแยก Dual Zone นะกระจกตัดแสงออโต้มีให้แล้ว 2.5 สปอร์ตครับสีดำคันนี้สวยเลย 21 ปลายปีครับจด 22 รถสวยน่าใช้แบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับราคาดีนะผ่อนมือเสียวกว่าเองนะครับอันนี้แลกรับเข้าใหม่นะแต่ผมว่าสภาพมันโอเคเลยอะได้สีดำครับได้ตัว 2.5 นะครับตัวสปอร์ตนะรถสวยน่าใช้มาครับดูอัลติสคันนี้ครับอีกหนึ่งคัน คันนี้สภาพดีมากนะเป็นปี 20 แต่ผลิตต้นปีครับ 20 ผลิตต้นปีนะเดือนมกราเนี่ยมันยังได้เป็นเบาะครีมอยู่นะมันจะเป็นแบบล็อตสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนสีเบาะนะครับเปลี่ยนสีคอนโซลนะแต่ถ้าคุณเน้นสภาพนะ1เลยนะกระจกเดิมรอบคัน2กุญแจสำรองครบ3สภาพแบบโคตรสวยอะตรวจรถยังไงก็ได้5ดาวเต็มเลยครับใครสนใจอัลติสปี 20 ครับและอยากได้โทนภายในเป็นสีสว่างคันนี้เลยไมล์ 100,000 กับอีก 8,000 ครับรถเป็นเจ้าตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์แน่นอนทะเบียน 7522 ครับไมล์ 8,499 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500 ตลอดสัญญานะได้ปี 20 ครับ คุณดูเบาะเขาดิ แน่นมากตึงมากนะคอนโซลต่างๆนะ ประวัติศูนย์อยู่ครบครับ รถสวยน่าใช้ประวัติศูนย์นะ ที่มาที่ไปชัดเจนครับโฉมนี้ช่วงล่างปีกนกคู่แล้วมีแอร์หลังให้นะครับขับนุ่มๆนะครับ ช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ได้ปี 20 ครับเบาะสีออกครีมนะเบาะสีครีมเป็นมันผลิตต้นปีนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมมันถึงเป็นเบาะครีมเนี่ยมันผลิตเดือน Jan นะ เดือนมกราปี 20 นะครับแต่สภาพดีมากนะ ใครอยากได้ Altis นะครับปี 20 แล้วได้โทนสีสว่างคันนี้คันเดียวเลยนะเพราะว่าปี 20 เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งคัน ไมล์มันประมาณเยอะกว่านี้นิดเดียวประมาณ10,000กว่าโล แต่เป็นเบาะดำแล้วคอนโซลดำแล้วนะครับคันนั้นก็ ราคาเท่ากันเลย 499 คันนี้ผ่อน 8,500 เท่ากันนะครับ ได้ New Altis ครับ TNGA โฉมแรก ช่วงล่างปีกนกคู่แล้วขับนุ่มๆครับ เบาะเป็นผิวสัมผัส soft touch นะเบาะใหญ่ๆ bucket seat ครับ มีแอร์ปรับดิจิตอลออโต้คันนี้ครับผ่อนอยู่ 8,500 499,000 สภาพดีมากนะครับ เคยถ่ายรีวิวเดี่ยวไปแล้ว ใครสนใจคันนี้ทักมาหาผมได้โดยตรง 0659513374 ครับ Line @pek152 เดี๋ยวผมส่งคลิปรีวิวเดี่ยวคันนั้นให้ดูนะครับ แล้วก็เป็น Altis โฉมนี้ครับโฉมยอดนิยมนะ อึดคุ้มทนนะครับ ป้ายแดง 807,000 ตอนนี้ 379 ถึง 400,000 กับอีก 9,000 นะ เข้ามาใหม่ปี 19 ล้วนๆครับ คันนี้ทะเบียน 4152 นะ 4152 เนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คราคาเช็คเลขไมล์ก่อนนะครับ ไมล์มันมีตั้งแต่ 70,000 นะ จนถึง 170,000นะครับ ไมล์มี 70,000 ถึง 170,000 อัลติสโฉมนี้นะ เดี๋ยวขอดูราคาสักครู่ ดูเลขไมล์สักครู่นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาเนี่ย ราคามันจะประมาณ 389 389 ฟรีดาวน์มันจะผ่อนประมาณ 6,500 ครับนะ389 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 เองนะครับคุณได้แบบปี 19 เลยอะนะครับ ไมล์แสนต้นอะไรแบบนี้ คันนี้ 4152 เดี๋ยวเช็คสักครู่นะครับ 4152 สักครู่อ่ะคันนี้ปี 19เอ้ยคันนี้ไมล์70,000ครับ ราคา 400,000 กับอีก 9,000 นะ เจอคันแรกเจอไมล์น้อยเลย รถสวยสภาพดีครับ ไมล์น้อย ไมล์แค่ 72,000 กิโลครับ 400,000 กับอีก 9,000 นะ 400,000 กับอีก 9,000 ก็ฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณ 6,900 นะครับ ถอดเบาะหนุนอยู่นะครับ คันนี้ยังไม่มีเบาะนะ เบาะด้านคนขับถอดเก็บงานนะอันนี้คือสภาพแรกรับเข้าใหม่ครับนะใครอยากได้นะ Altis ครับ ปี 19 ไมล์น้อยๆ คันนี้ไมล์แค่ 72,000 กิโลครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,900 บาทตลอดสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 4 ปีนะครับ 5 ปี 2.69 6 ปี 3.69 7 ปี 4.49 rate นี้เครดิตดีครับ สกอร์ A สกอร์ B คุณได้ rate นี้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเครดิตนะ ก็จะมันขยับนิดหน่อยนะครับ ทักมาปรึกษากันได้นะ เดี๋ยวผมส่ง rate ดอกเบี้ยนะครับ ออกรถได้จริงทุกอาชีพนะครับทำอาชีพไหนก็ออกรถได้นะครับ ทักมานะยินดีให้คำปรึกษาครับ เบอร์ที่ให้ไว้นะ 0659513374 Line @pek152 นะครับ ก็ไลน์นี้ ID นี้ทักมาผมตอบแชทเองผมรับสายเองครับ มาดูคันต่อไป 6669 เนี่ย คันนี้6691 น่าจะเป็นไฮบริดตัว Entry นะครับไฮบริด Entry ครับ ปี 20.22 ไมล์130,000 549,000 ครับ ได้สีขาวมุกนะไฟโปรเจคเตอร์แล้วประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรนะครับ เป็นแบบระบบไฮบริดเต็มระบบอะนะครับ เบาะใหญ่ๆสีดำนะไมล์130,000ครับเป็นรถประจำตำแหน่งบริษัทญี่ปุ่นนะหมดสัญญาเช่าประหยัดน้ำมัน23โลลิตรครับแอร์หลังมีให้แล้วเบาะดำคอนโซลดำครับเป็นปี20ปลายปีจด21นะป้ายแดงออกมาเกือบล้านนะ 900,000 กว่าป้ายแดง 900,000 กว่าตอนนี้ 549,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 จบครับสีขาวมุกนะคันนี้นะครับสีขาวมุกตัว Entry นะครับแล้วเดี๋ยวมีตัว Mid เข้ามาด้วยตัว Mid เข้ามาใหม่มาประมาณ100,000ตัว Mid รู้สึกจะ559นะปี20 559 ไมล์ 100,000 พอดีอันนี้ Entry นะครับใครอยากได้ตัว Mid ที่มันมีจอมีกล้องเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหลังพับได้ทักมาได้ครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมมาครับมาดูคันต่อไปคันนี้ Camry ตัวท็อปครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะเมื่อวานซืนนะครับคันนี้ Camry 2.5 Hybrid Premium ไมล์ 64,000 นะครับไมล์น้อยนะไมล์ 64,000 ครับรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าปวศูนย์7529คุณได้ตัวท็อปนะปี19ครับป้ายแดง1.8 ล้านตอนนี้ราคาเพียงแค่ ราคา 919,000 919ผ่อนอยู่ประมาณสัก 15,000 กว่าๆนะฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 กว่าคุณได้ไมล์น้อยนะครับไมล์ประมาณ 60,000 64,000 ประมาณนี้นะครับรถเพิ่งเข้านะครับสภาพดีนะใครดูคลิปเมื่อวานนี้นะช่องอัลติสช่อง Camry นะครับผมถ่ายไปแล้วต้นคลิปเนี่ยคันนี้รถสวยสภาพดีเลยนี่คือแรกรับเข้าใหม่ทะเบียน7529นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,000 กว่าเองนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 กว่าครับได้สีบรอนซ์ครับได้ตัวท็อปนะเขากำลังไปเก็บงานมั้งเนี่ยนะครับรถเปิดแล้วนะครับอ่ะ นะครับประมาณนี้เนาะตัวท็อปครับก็มี Adaptive Cruise นะครับ Adaptive Cruise นะครับมีตัว control หลังนะครับแล้วก็เบาะหลังปรับไฟฟ้าได้แล้วนะครับมีแอร์เป่าลมหลังด้านคู่หน้าคนขับครับตัวท็อปนะป้ายแดง1.8 ล้านตอนนี้ 900,000 นะ 900,000 ต้นๆนะครับมาดูคันต่อไป7570รู้สึกคันนี้ไมล์ 170,000 นะ เท่าที่จำได้นะเป็น Altis ครับราคาประหยัดคันนี้ราคา 379,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,300 เองนะครับเลขไมล์ประมาณ 170,000 นะคันนี้ 171,000 อะไรประมาณนี้นะครับราคาประหยัดนะครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์เอาคันนี้ไปใช้ครับนะโฉมนี้นะครับมันเทนนั้นถูกครับคุ้มๆทนทนราคาผ่อนแค่ 6,300 ตลอดสัญญา 379,000 นะครับสำหรับคันนี้มาดูคันต่อไปครับคันนี้รู้สึกจะติดจองแล้วนะครับรถติดจองแล้วนะขออนุญาตข้ามนะครับรถติดจองไฟแนนซ์อนุมัติแล้วด้วยนะครับเป็นไมล์ 90,000 อ่ะ Camry ตัวท็อปนะครับ Camry ตัวท็อปมาดูข้างหลังตรงนี้ดีกว่าคันนี้ไม่ดูไม่ได้นะครับคันนี้ไม่ดูไม่ได้นี่คันนี้นะ Altis ครับรู้สึกว่าไมล์จะประมาณแสนต้นเปล่า คันนี้ไมล์ 130,000นะครับคันนี้ไมล์แค่ 130,000ปรับสภาพพร้อมใช้แล้ว Altis ครับ 1.6 รุ่น G ครับไมล์ 130,000นะปี 19 ปรับสภาพเสร็จแล้วรถสวยพร้อมใช้แล้วนะครับใครสนใจคันนี้ทักมาได้ครับมาเดี๋ยวให้ดูปรับสภาพพร้อมใช้หน่อยฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 เองนะครับกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อยฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 ครับนะเบาะแน่นๆตึงๆคุณดูนะเบาะแน่นๆตึงๆ push start แล้วเรียบร้อยปรับสภาพพร้อมใช้ไมล์ 138,000นะครับใครไม่อยากรอรถนะรอเก็บงานรอเก็บเบาะนะมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับมาเช้ารับรถเที่ยงได้เลยนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมใช้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 บาทตลอดสัญญาครับรถสวยน่าใช้แบบนี้มีที่เพชรยนต์นะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ไม่ดูไม่ได้เหมือนกันนะเป็น Altis ครับ Altis คันนี้เป็นปี 20 ครับเบาะดำคอนโซลดำ 499,000 ไมล์ 120,000 นะทะเบียน 2405 นะทะเบียน 2405 ครับสีบรอนซ์นะคันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปถ่ายคลิปเดี่ยวด้วยนะครับน่าใช้มากรับประกันนะลงคลิปไปแป๊บเดียวติดจองนะ 499,000 ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ 8,500 นะเบาะดำคอนโซลดำนะครับไมล์ 123,000 ครับได้ปี 20 แท้ๆตะกี้เราดูคันแรกมันเป็นเบาะครีมใช่ไหมครับอันนี้เป็นเบาะดำแล้ว นะอันนี้เป็นเบาะดำแล้วนะใครสนใจครับทักมาได้เลยนะครับ Altis ปี 20 เบาะดำคอนโซลดำครับมีแอร์หลังช่วงล่างปีกนกคู่ TNGA โฉมแรกครับคันนี้ทะเบียน 2405 นะครับทะเบียน 2405 ได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยฟรีดาวจับผ่อนอยู่คันนี้รู้สึกว่าฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 499,000 นะครับฟรีดาวได้เลยมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปมาดู Altis ครับแล้วก็ Camry ตัวท็อป ใครรอ Altis นะครับโฉม Minor Change เนี่ย ปีประมาณเนี่ย19นะช่วงนี้เข้ามาหลายคันเลยนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะคันนี้อีกหนึ่งคันครับทะเบียน 7585 7585คันนี้ไมล์ 170,000 เหมือนกันตะกี้เราดูเนี่ยมันมีไมล์ 170,000 ไปแล้วคันหนึ่งเนาะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับฟรีดาวผ่อนอยู่ 6,300 นะ 379,000 379 นะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ไมล์กำลังดีอ่ะผมก็มีไมล์แบบ 130,000 อะไรแบบเนี้ยเนาะเพิ่มแค่10,000เดียวแต่ไมล์น้อยกว่าตั้ง 40,000 โลนะครับเป็นรถหน่วยงานครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าพวกนี้ประวัติศูนย์แท้แน่นอนนะพวกนี้ประวัติศูนย์แท้แน่นอนฟรีดาวครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 6คันนี้ผ่อน 6,300 นะแต่ถ้าไมล์ 130,000 ก็ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญาครับรถสวยน่าใช้สภาพดีประวัติศูนย์มีที่เพชรยนต์ครับสนใจทักมาได้ 0659513374 ไลน์ครับ @pek152 คันนี้ครับไม่ดูไม่ได้ตัวท็อปเหมือนกันอันนี้เราพาดู Camry ตัวท็อปนี่4คันแล้วนะ 2.5 ไฮบริดพรีเมียมครับป้ายแดง 1.8 ล้าน ตอนนี้ราคาเพียงแค่ 919,000 ปี 19 เหมือนกันครับแต่เป็นสีเทากาไฟนะสีนี้จะพิเศษนิดนึงคือภายในจะได้เป็นสีเบจสีครีมนะดูสว่างดูหรูครับภายนอกเป็นสีเทาน้ำตาลภายในสีครีมนะฟังก์ชันครบครับมี navi นะมีตัว control ทางด้านหลังนะเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้ง4ตัวมีแอร์เป่าลมหลังป้ายแดง 1.8 ล้าน นะป้ายแดง 1.8 ล้าน ตอนนี้ราคาเพียงแค่ 919,000 ผ่อนอยู่ 15,000 กว่าเองคุณนะได้สีเทากาไฟครับผมบอกเลยสีนี้หายากและเป็นตัวท็อปนะเป็นตัวท็อปครับนะแบตเตอรี่มัน warranty 10 ปีก็เหลือประมาณสัก 4-5 ปีอะนะ4 ปีกว่าๆนะครับใครสนใจสีเทากาไฟแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับวันนี้พาดู Altis ครับพาดู Camry ที่โกดัง 3 หวังว่าจะชอบกันนะหวังว่าจะชอบกันมีทั้งตัวท็อปนะมีตัวรองนะครับมีไฮบริดอะไรแบบนี้นะครับใครสนใจ Altis ครับสนใจ Camry ครับที่เป็นไฮบริดนะครับหรือเป็นเบนซินล้วนทักมาได้ผมมี 2.0G 2.5G 2.5 Sport 2.5 ไฮบริด 2.5 ไฮบริดพรีเมียมมีให้พี่ๆครบเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Altis นะก็จะมีทั้ง 1.6G ครับปีตั้งแต่19อ่ะนะแล้วก็มี 1.8 พวกเป็นไฮบริดนะครับ ตัว Entry ครับ ตัว Mid ตัว High นะแล้วก็เดี๋ยวจะมี GR Sport ปี 21 สีดำเข้ามาด้วย สนใจทักมาได้ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line @pek152 โทรเบอร์นี้ครับ add ไลน์ ID นี้ผมตอบแชทเองผมรับสายเอง สนใจทักมาได้ วันนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ